สวัสดีครับคุณผู้ชมเราไม่ได้ซื้อสินค้าจาก ลาซาด้านานแล้วครับวันนี้ก็มาซื้อแล้วครับ เราซื้ออะไรเอ่ยมาดูข้างในครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอติด <laughs> ไมโครโฟนสักครู่ เอาเรามาดูกันครับว่า ดีหรือยัง ไมโครโฟนเรา มาดูข้างในครับ นี่ครับซื้อจาก ลาซาด้า ครับราคา600กับ3บาทครับ เป็น605บาทครับทิปให้กับ น้องๆที่มาส่งครับมาดูข้างในครับท่านผู้ชม เราซื้ออะไรเอ่ยนะครับว่า เราจะประทับใจไหมครับ มาดูข้างในครับ โอ้ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ไม่หนักเท่าไหร่ เบาครับ ผมประมาณสัก5 กิโลได้นะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันที่ 3เนาะ หรือวันนี้วันที่2น่าจะวันที่2 วันนี้วันที่2ครับ2พฤหัสละมาดูข้างในครับ นี่คุณผู้ชมอะไรเอ่ยคู่มือครับ คู่มือเราไม่ต้องใช้คุณผู้ชม มาดูข้างในครับคุณผู้ชม มีอะไรให้ดูอีก มีอะไรให้เราดู จุ๊บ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  หัวแก๊ส2หัวคุณผู้ชม โอ้โหอะไรโดนจะโดนมือเนาะอุ้ยโดน เลือดไหล ไม่รู้ได้ไปจิ้มผมนะครับ ดูฮะ ไม่รู้โดนใดครับเนี่ย ปื๊ดเลยครับ คมมากเลย เนี่ยเขามัดมาอย่างนี้ครับ ข้างในว่ามีอะไรให้เราดูบ้าง นี่ครับมีอยู่ คู่เดียวในแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ มีอยู่คู่แบบนี้ครับ แล้วก็ ใส่แบบนี้อ๋อมันจะออกมาอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ออกมาข้างนี้ครับสองข้าง แล้วก็ นี่ก็ตีนครับตีนไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แบบนี้คุณผู้ชม ยี่ห้อแล้วก็ยี่ห้อนี้ครับคุณผู้ชม คาชิวะ คาชิวะ เบาครับเบา ผมว่าไม่น่าถึง5 โลนะผมว่านะ3 โลกว่านะผมว่านะ3 โล 4 โลนี่เนาะ ห้ามใช้ กับ หัวแรงดันสูงอ๋อหัวแรงดันสูงใช้ไม่ได้หัวแรงดันต่ำนั่นเองครับ แล้วก็ แกะ test ดูว่า น่าจะใช้ได้น่าจะใช้ได้แล้วระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมขอเช็คดูข้างในก่อนครับ ราคา600 บาทนะครับ600 กับ 5 บาทเข้ามาอย่างนี้ถามว่าทนไหม ผมว่าก็ น่าจะใช้ทนอยู่ครับเต็มที่ก็ประมาณสัก2 ปีได้ผมว่านะครับ2 ปี 3 ปีได้อยู่ครับดูนะครับ จากตัวนี้นะครับ2 ปี 3 ปีได้อยู่นะ ราคาขนาดนี้เนาะ เรามาดูกันครับสแตนเลสก็ดูแล้วสแตนเลสก็ คงไม่ เกรดไม่ดีเท่าไหร่ดูครับ สัก2 ปีน่าจะพังนะครับประมาณนี้ใช้ได้อยู่สัก2 ปี ดู ข้างใน นี่ครับ นี่เป็นโลหะ บางๆนะ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ถ้าเราไปซื้อตามร้านก็ราคาก็หัวเดียวก็ประมาณ เหล็กบางครับเหล็กบาง เหล็กบางครับผู้ชม ก็ไม่ได้เนี่ย หนาเท่าไหร่เนาะราคา600ดูแล้วก็ สัก2 ปีพังก็คุ้มแล้วครับ เจ้าตัวนี้ก็ เป็นโลหะบางๆนะคุณผู้ชม โลหะบางๆถามว่าเปลี่ยนได้ไหม มันมี รุ่นเก่าเนาะ ถือว่า ก็คงจะใช้ได้ประมาณสัก2 ปีใช้ได้อยู่ครับ ราคา600 บาท <laughs> ลองใช้ดูนะครับลองใช้ดู เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วรุ่นเก่าๆนี่จะเป็นพวก เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหล็กหล่อครับแล้วเนี่ยเป็นเหล็กปั๊มมานะครับ เป็นโลหะปั๊มมา ก็ถือว่า เราไปเสียบใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมดูมันเสียบตรงไหนเอ่ยเสียบตรงนี้ครับนี่ ก็ลองใช้ดูคุณผู้ชม แล้วก็ ประกอบเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้ครับ ถามว่าทนถึง5 ปีได้ไหมผมว่าไม่น่าจะถึงนะ ขอให้สัก3 ปีก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับราคา600กับ5 บาทเนี่ยนะครับก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะถามว่า เกรด A ไหมไม่น่าครับน่าจะอยู่ที่เกรด B นะครับ พอใช้ได้ ก็ถือว่า รับได้อยู่ครับ ดูเรา สตาร์ทตรงนี้ดูครับ สตาร์ทตรงนี้แล้วก็มาเช็คอะไรอ่ะ อ๋อตะกี้ผมโดนนี่นะครับโดนเข็ม spark โดนแทงมือไม่เป็นไรนิดหน่อยครับไม่เป็นเหมือนเข็มฉีดยา ตรงนี้นะครับระวังนะครับเรามือล้วงเข้าไปโดนปื๊ดเลยนะครับ ถามว่า ได้ไหม spark ดีเหมือนกันแต่ข้างนี้ spark ดีไหม ดีครับ ไอ้ที่ผมเลือกใช้หัวแบบนี้ก็เพราะว่า หัวแบบนี้มันทำความสะอาดง่ายนะครับคุณผู้ชม เราสามารถใช้ลม มอเตอร์ไซค์เป่าได้ครับ แบบนี้ครับ ถามใช้งานหนักๆได้ไหมก็ได้อยู่นะคุณผู้ชม งานอุ่นต้มแกงอะไรได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะผมว่านะ ใช้ได้อยู่ ราคานี้นะครับ แต่ถ้าราคาที่ เกรดดีๆก็อยู่นู่นแหละครับสองหัวเนี่ยราคาก็ถ้าเป็นสองหัวถ้าเป็นของดีๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ แบบนี้ครับนี่ถือว่า600กับ5 บาท603 บาท605 บาทแล้วครับถือว่า รับได้อยู่ ใช้ไปสัก2 ปี 3 ปีพังก็คุ้มค่าเงินอยู่ครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ ของฝากท้ายคลิปครับคุณผู้ชมเรามาเปิดวาล์วครับ แก๊สที่เราซื้อมาแล้วเขามาติดตั้งไว้แล้วนะครับไอ้เจ้านั้นคือแก๊สเจ้าตัวที่เรา ใช้มาอันนี้หนักมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ หนักประมาณ10 กิโลครับของดีครับราคานั้น สมัยก่อนของเพื่อนซื้อนะครับเอามาแบบมาให้ผมซ่อม แล้วก็ดีก็มาใช้นะครับเพื่อนไม่ใช้นะครับท่านผู้ชมนี่ราคา เป็นหมื่นคุณผู้ชมสแตนเลสล้วนๆนะครับหนักมากคันนี้ครับ เรามาดูเจ้าตัวนี้ครับเรามาทดลองสาเหตุที่ผมซื้อแบบนี้คุณผู้ชม เพราะว่า เขาซ่อมง่ายคุณผู้ชมเนี่ย แกะอย่างนี้เราก็อารมณ์เป่าเลยฮะง่ายซ่อมง่าย ถือว่าทำงานหนักได้ไหมก็ได้อยู่นะครับคุณผู้ชม มาดูครับดูเราทำ ผมว่า3 ปีเขา ใช้พังก็คุ้มค่ากับ600แล้วครับ สมัยก่อนผมยังซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับสวิตช์ตัวนี้ราคา500นะครับ ซื้อของลัคกี้นะครับนี่เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยา คาชิว่าเนี่ยครับ สมัยก่อนเราซื้อนี่มาซ่อมนะครับตัวหนึ่ง500นะครับ ถือทั้งหมดเนี่ย600ถือว่าถูกนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เราซื้อหัวหนึ่งก็ ของดีก็ค่าหัวนี่ก็ประมาณ250นะครับทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหัวเนี่ยครับ250ทั้งนี่250ก็เป็น500แล้วคุณผู้ชมใช่ไหม แต่จะขายทั้งชุดให้เรา600กับ5 บาทก็ถือว่าถูกนะคุณผู้ชมเนี่ยมาลองทดลองครับ เราเปิดเลยครับ ติดไหมครับใช้ได้คุณผู้ชม เจ้าตัวนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่า ผ่านครับ เดี๋ยวเราก็คงจะทดลองใช้กันดู ไปก่อนแล้วครับฝากท้ายคลิปครับ